Beauty Journey.
ซิงเจียยู่อีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ 2 เทศกาลที่แบบชอบกันมากๆนะคะ ก็คือเทศกาลตรุษจีนนั่นเองซิงเจียยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะคะ ขอให้ปีนี้นะคะ เป็นปีที่ดีมากๆของทุกคนค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนชอบหน้าตัวเองเช่นเดิมค่ะ ก็ให้กลับมารักตัวเองนะคะ เพราะว่าต่อให้เราจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบตัวเองเนี่ยเอาว่ามันแบบสำเร็จแบบไม่ฟินเนาะ แล้วก็อีกเทศกาลหนึ่งนะคะ ก็คือวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมมอบความรักให้คนอื่น แล้วก็มอบความรักให้ตัวเองด้วยนะคะทำไมต้องทำตัวแบ๊วขนาดนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือกด subscribe ช่อง YouTube Channel ให้ August ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนติ๊งติ๊งติ๊งเวลาแบบมีคลิปอัพขึ้นมารัวๆนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดท่าบริหารเด็ดๆ จากการทำ facercise ไปกับพวกเรานะคะ เรายังมีอีก 2 ช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครถนัดเล่น Facebook เนาะ ก็จะมีแชร์ไปใน Facebook ด้วยนะคะ ใน Facebook Page ค่ะ ใน Facebook Page ของ August จะมีคอนเทนต์และอื่นๆอีกด้วยนะคะ Facebook Page ชื่อ Beauty Journey by August เหมือนกันกับ YouTube Channel เลยค่ะ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok ค่ะ TikTok จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แบบไม่ต้องพูดอะไรมากมาถึงปั้นหน้ารัวๆกันไปเลยนะคะ ชื่อ August on Darock ค่ะ เนื่องจากในเทศกาลแห่งความรักนะคะ เราจะกลับมารักคอที่เรียวงามระหงของเราค่ะ วันนี้เราจะมาบริหารท่ายืดคอลดเหนียงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่าแรกค่ะเป็นท่าที่แบบว่า เอ๊ะ เราอาจจะเคยทำตั้งแต่เด็กๆ แต่ทำถูกทำผิดก็ไม่รู้นะคะ ชื่อท่าพลุบพลุบโผล่โผล่โอเคพลุบพลุบโผล่เราเคยร้องเพลง
เต่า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 นั่นนี่สิคะสี่ตีนเดินมามันทำหัว รุบรุบโผล่โผล่ใช่ไหมคะ
ทำแบบเดียวกันกับเจ้าเต่าเลยค่ะ เพียงแค่เวลาที่เราทำค่ะ ท่านี้ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ามีคน ชอบทักว่า เอ๊ะ ทำไมออกัสไม่มีเหนียง จริงๆ ออน้ำหนักไม่น้อยนะ บอกเลย ถ้ามาเจอตัวจะรู้เลยว่าน้ำหนักเยอะมากนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเหนียงค่ะ เพราะว่าเราบริหารท่านี้มานานมากนะคะ การทำผุบๆโผล่ๆก็คือให้เอาคางค่ะ ยื่นแบบเหมือนกับเรามองเห็นเหรียญอยู่ตรงนู้น 45 องศาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ยื่นคางออกไป แล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึงกลับเข้ามา ตรงนี้จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อใต้คางค่ะ เราจะมาทำท่าผลุบๆโผล่ๆหรือโผล่ๆผลุบๆเนี่ยค่ะ ทั้งหมด 10 รอบไปด้วยกันนะคะไปเริ่มค่ะ ยืดคางออกไปข้างหน้านะคะ โดยให้ตัวยังอยู่ที่เดิมอย่าลืมยืดอกขึ้นนะคะ แล้วก็เก็บคางกลับเข้ามา ทำหน้าตรงให้ดูนะคะไป ยืด หด เวลาทำนะคะ ถ้าหดเนี่ยอย่ากระแทกแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะบาดเจ็บได้ ต้องค่อยๆยืด แล้วก็ค่อยๆหดเข้ามา ไปค่ะ 10 รอบปฏิบัติ ยืดอกไว้นะคะ เอามือจับหน้าอกไว้ หรือจะจับไหล่ไว้ก็ได้จะได้รู้ตัว แล้วก็ไม่งอไหล่ลงมานะคะ ไป 1 กลับเข้ามา 2 เข้า หันอีกข้างหนึ่งค่ะ ไป 3 เข้า 4 เข้า 5 6 7 8 9 และ 10 ทำเสร็จแล้วนะคะ ยืดคอไปด้านข้างนิดนึงค่ะ เพื่อเป็นการ stretching เพราะว่าจริงๆค่ะ ตรงเนี้ยใต้คางทั้งหมดเนี่ยมันจะเชื่อมไปกันกับคอนะคะ เอียงหูลง ข้างนึงค่ะ โอเค ไปค่ะ เราจะทำทั้งหมดแค่ 3 เซตเท่านั้นนะคะ ไปรอบที่ 2 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 อีกนิดเดียว 9 ยืดลงนะคะ ยืดลง 10 โอเค บางคนทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะปวด หลังคอนะคะ ปวดตรงแบบฐานกะโหลก เพราะฉะนั้นเวลาทำมันต้องยืดลง อันนี้คือองศาที่ถูกต้องนะคะ อันนี้คือองศาที่ถูกต้อง อันนี้คือองศาที่ไม่ถูกต้อง เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ มันจะมาทับกับตรงด้านหลังนะคะ แล้วก็จะทำให้ปวดเมื่อยคอได้นะคะยืดคออีกนิดนึง นะ เดี๋ยวเราไปต่อเซตสุดท้ายของเราเลยค่ะไป 1 2 3 4 5 6 7โอ้ยเริ่มร้อนละ 8อีก2ที9สุดท้ายแล้ว 10เย้ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเริ่มตึงสะบักนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าเวลาใช้กล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อเขาเชื่อมต่อกันอยู่แล้วนะคะ เราจะได้รู้ว่ากล้ามเนื้อตรงไหนของเราที่ยังไม่แข็งแรงจะได้ไปจัดการได้นะคะ ท่าที่2ค่ะ คือท่าที่ชื่อว่าอีอีอี <laughs> โอเค ไม่ใช่อีอีสองอันนะคะ แต่เป็นอีอีอีค่ะ เราจะเริ่มจากการนั่งตัวตรง เดี๋ยวออกัสจะทำให้ดูก่อนนะคะ เวลาที่เรานั่งตัวตรงแล้ว เราจะพูดว่าอีอีอี3รอบ โดยที่ทำคอแบบนี้ อีอีอีไหล่อยู่ที่เดิมนะคะ ดูนะคะ จริงๆมันจะใช้แค่กล้ามเนื้อบริเวณคอทั้งหมดเลยไป อีอีอีเห็นไหมคะ ถ้าเราใช้ไหล่มันจะเป็นอย่างนี้ อีอีอีคนละอย่างกันนะคะอ่ะเราจะทำอีอีอีทั้งหมด 10 รอบเท่านั้นเองค่ะ พร้อมนะอ่ะมือจับไหล่ไว้ค่ะ ยืดไหล่ลงมานะคะ แล้วก็เปิดไหล่ไปข้างหลังนิดนึง บีบสะบักถ้าใครทำได้นะคะ นั่งตัวตรงไปค่ะ อีอีอีหนึ่งอีอีอี อีอีอี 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 อีอีอีสุดท้ายอีอีอี เริ่มรู้สึกคอตึงกันบ้างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือจริงๆค่ะ เราออกกำลังกายได้ทุกสัดส่วนเลย แต่เราไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆอ่ะการบริหารกล้ามเนื้อคอเนี่ย มันก็มีท่าบริหารด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใน facercise ของเราค่ะ เรามีการบริหารครบ องค์รวมของทั้งใบหน้าลำคอและลำตัวช่วงบนด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะแบบเอ้ยออกกำลังกายมันมีท่าอื่นอีกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กังวลส่วนไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวออกัสจัดให้ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะซิงเจอยู่อีซิงนี่หัวชัยค่ะ Happy Valentine's Day นะคะ บ๊ายบาย
Beauty Journey.